ลุงแผนก็เก็บเอาไปบูชาพระ นี่แหละพี่น้องคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาเก็บไอ้ดอกพุดไปบูชาพระ มื้อนี้เป็นมื้อวันศีล อ่าเห็นบ่พี่น้องลุงแผนก็ประหยัดไปได้อีกในระดับหนึ่งแหละครับ เพราะลุงแผนปลูกไว้อยู่หน้าบ้าน ลุงแผนเอาไว้ทำบูชาพระประจำเลยนี่ ดอกใหญ่ๆครับ เป็นวันพระลุงแผนก็มาตัดเอา เฮาก็ประหยัดต้นทุนเฮาได้หลายเติมอยู่ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวเฮา ไปซื้อก็พวงละยี่สิบพุ่นเด้ครับ ดอกพุดครับบูชาพระ พุ่มใหญ่ๆ เนี่ย เฮาก็เก็บไปบูชาพระ อายุต้นนี่สิบ่ ปีกว่าแล้วครับนี่ ประมาณปี ปีกว่าๆแล้วครับลุงแผนก็มาเก็บอยู่นี่ประจำเลยนี่ ดอกพุด ดอกพุดคือดอกพุดดอก ดอกพุดเนาะ ดอกพุด อืม เห็นบ่ เนี่ย ลุงแผนก็เก็บเอาไปบูชาพระ เดี๋ยวลุงแผนก็สิไปเก็บเอาอันดอก ดาวเรือง ดาวเรืองที่ลุงแผนปลูกไว้ เห็นบ่ เนี่ยเห็นเนี่ย โอ้แดดแดดบัง แดดกำลังส่องมา พี่น้องเห็นบ่ เออลุงแผนสิเก็บเอา ดาวเรืองนี่ลุงแผนก็ปลูกไว้ กำลังงามเลยครับกำลังเป็นดอกงามเลย นี่ครับ เห็นบ่ กำลังเป็นดอกกำลังซับดอกขึ้นมาเลย สามสามดอก สี่ห้า เอาไปซื้อเขาก็แพงไหมพี่น้อง เขาก็เขาก็สิ่งใดที่เขาประหยัดได้เขาก็ประหยัดไปครับ เพราะว่าลุงแผนที่ปลูกเป็นชุดเป็นชุดไว้ ชุดนี้เบิดแล้วก็ชุดหน้าก็ ก็สิขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหม เอาพันธุ์มันไว้ ดอกดาวเรืองดอกดาวเรืองน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ลุงแผนก็ นี่แหละครับ วิธีของลุงแผนชีวิตประจำวันของลุงแผนก็อยู่กับหัวกับสวน สวนเล็กสวนน้อยๆอยู่ในบ้านของลุงแผนน่ะแต่ ก็ปลูกไว้บ่เฮาบ่ต้องไปซื้อเขาแหมที่ไปซื้อเขามันก็แพงประหยัดกัน การใช้จ่ายในครอบครัว อันนี้ไปซื้อเขาก็บ่แม่นบ่แม่นสี่สิบบาท ห้าสิบบาทบ่นี่ คันไปซื้อ พี่น้องมีพื้นที่น้อยๆพี่น้องก็ ปลูกไปโลดครับ ลุงแผนก็ปลูกไปจั่งซี้แหละเห็นบ่ต้นมะเขือ มะเขือพวงนี่บักแข้งบ้านเฮาทางภาคอีสานก็เอิ้นบักแข้ง เออลุงแผนก็ปลูกไว้ ตะไคร้ทางบุญลุงแผนก็ปลูกไว้ที่เคยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งประจำนั่นแหละ ดอกอัน ไอ้โหระพานี่ก็ลุงแผนก็ปลูกไว้ โอ้ประหยัดได้หลายเติบอยู่เดะครับ แต่หัวโหระแต่ว่าหัวหัวโหระพานี่ลุงแผนสิ ตัด ตัดบ่ให้มันดอกมันขึ้นแหมบ่บ่บ่ให้มันแก่เร็วแต่เกิดเราปล่อยให้ดอกมันขึ้นแล้วเราสิกินบ่ค่อยได้ดน นะครับ พอมันดอกมันขึ้นแล้วลุงแผนก็สิตัดล่ะยาน ยอดมันก็สิโป่งขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับ นี่ครับวิธีของลุงแผนก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะคันผู้ใดติดตามเห็นลุงแผนก็สิเห็นลุงแผนเฮ็ดแต่เป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้องก็อย่าลืมกด เอ่อติดตามลุงแผนนะครับกด Subscribe นำแหน่ครับคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ครับคลิปนี้ เอาไปบูชาพระก่อน <laughs> ประหยัดได้หลายเติบอยู่